เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการที่นี่ K-Station แล้วนะคะ ช่วงนี้ไปดูยอดการส่งออกของไทยในเดือนนี้กันค่ะ
ค่ะกระทรวงพาณิชย์นะคะยืนยันยอดส่งออกเดือนพฤศจิกายนเติบโตร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดหก นะคะมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐคาดการส่งออกทั้งปีนี้จะเติบโตได้ตามเป้าที่ร้อยละ สี่ถึงห้า ค่ะ นางศรีรัตน์ รัฐปนะ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์แถลงภาวะการนำเข้าส่งออกและดุลการค้าประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยเปิดเผยตัวเลขการส่งออกในเดือนพฤศจิกายนว่ามีอัตราการเติบโตร้อยละ ยี่สิบหกจุดแปดหก นะคะเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนโดยมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐขณะที่ยอดการส่งออกรวม สิบเอ็ด เดือนมีมูลค่ารวม สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสองสามสอง นะคะเป็นการเพิ่มขึ้นในหมวดสินค้าอุตสาหกรรมสำคัญและหมวดสินค้าอื่นๆอาทิเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบส่วนการส่งออกในรายตลาดช่วง สิบเอ็ด เดือนของปีนี้ตลาดหลักอย่างญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปส่งออกเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดห้า ในขณะที่ตลาดอาเซียนบวกเก้าภาพรวมการส่งออกในเดือนพฤศจิกายนโตเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเก้า อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกล่าวถึงภาพรวมการนำเข้าสินค้าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ว่าโตเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าสาม มีมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันสิบ ล้านเหรียญสหรัฐส่งผลให้ยอดการนำเข้าช่วง สิบเอ็ด เดือนมีมูลค่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐเพิ่มขึ้นร้อยละ แปดจุดห้าห้า เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนซึ่งแสดงให้เห็นว่าอุตสาหกรรมการผลิตเริ่มมีการตื่นตัวโดยเพิ่มขึ้นในหมวดสินค้าเครื่องจักรที่มีเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงและสินค้าวัตถุดิบและกึ่งสำเร็จรูปนอกจากนี้การนำเข้าในภูมิภาคเดียวกันตลาดเอเชียมีการนำเข้าสินค้าเติบโตร้อยละ ยี่สิบแปด ขณะที่การส่งออก ห้า ประเทศได้แก่บรูไน สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย อัตราการส่งออกโตเพิ่มร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ส่วนกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี หรือคือกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพดีโตเพิ่มขึ้นร้อยละ สิบส อง ทั้งนี้ตลาดเอเชียจะเป็นเป้าหมายสำคัญในการผลักดันการส่งออกด้านการค้าขายขออภัยนะคะด้านการค้าชายแดนช่วง สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งไทยยังคงได้ดุลการค้าโดยมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละสาม โดยคาดการณ์การส่งออกทั้งปีนี้จะโตได้ตามเป้าที่ร้อยละ สี่ถึงห้า และการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เชื่อว่าจะโตประมาณร้อยละ แปดถึงเก้า ตามเศรษฐกิจโลกที่เริ่มฟื้นตัวค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคได้ลงพื้นที่ในตลาดนัดหลังตึกการบินไทยนะคะเพื่อที่จะตรวจสอบสินค้าแล้วก็ให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบธุรกิจค่ะหลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐในการลงพื้นที่ตรวจสอบสินค้าแล้วก็เรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการเป็นรายเดือนนะคะรายละเอียดติดตามในเพื่อนผู้บริโภคค่ะ
จากกรณีที่ผู้ประกอบการในตลาดนัดหลังตึกการบินไทยร้องเรียนมายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบว่ามีผู้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่จากสคบออกตรวจสินค้าตามตลาดนัดและยัดเยียดข้อหาต่างๆพร้อมยึดสินค้าที่ขายโดยกล่าวหาว่าไม่มีการติดฉลากสินค้าเพื่อเรียกเก็บเงินจากแม่ค้าเป็นรายเดือนเดือนละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทพร้อมข่มขู่ไม่ให้แจ้งความสคบจึงลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงสอบถามเรื่องราวจากผู้เสียหายพร้อมทั้งขอหลักฐานการโอนเงินเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งหากว่าพบเป็นการกระทำผิดจริงจะเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อผู้แอบอ้างต่อไป
ค่ะตอนนี้นะคะสคบก็ลงพื้นที่ตลาดนัดหลังตึกการบินไทยถนนวิภาวดีรังสิตนะคะเพื่อชี้แจงกรณีที่ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบสินค้านอกสถานที่นะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับการติดฉลากบนสินค้านะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะมีผู้ประกอบการนะคะร้องเรียนไปที่สคบว่ามีเจ้าหน้าที่ของสคบนะคะลงพื้นที่แล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ประกอบการว่าไม่ติดฉลากสินค้านะคะโดยการเรียกเก็บเป็นรายเดือนค่ะ
เลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนายจิรชัยมูลทองร่อยเปิดเผยว่าผู้ประกอบการได้ร้องเรียนมายังสคบว่ามีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากสคบเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐจริงหรือไม่ออกตรวจยึดสินค้าและเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการในพื้นที่ตลาดนัดหลังตึกการบินไทยมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนจึงรีบลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงพร้อมกับให้ข้อแนะนำกับผู้ประกอบการในการติดฉลากสินค้าเพื่อให้ผู้ประกอบการรู้เท่าทันเบื้องต้นจะรีบดำเนินการตรวจสอบหากพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางภาครัฐจริงก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดส่วนตัวโดยมิชอบซึ่งจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มาแอบอ้างว่าเป็นเจ้าที่ของสคบ นะครับมาใช้กฎหมายของสคบเข้ามาดำเนินการ จับกลุ่มนะครับ มาบอกว่าฉลากไม่ถูกต้องปกติปรับ ห้าหมื่น ตัวเองมาแล้วเนี่ยจะปรับ ห้าพัน หรือก็ไม่ก็ให้โอนเงินเข้าเป็นแต่ละเดือนเนี่ยอันนี้ผมถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ก็ถือว่าเป็นการรีดไถผมเองเนี่ยมีหมายเลขบัญชีแล้วนะครับก็จะไปติดตามว่าสิ่งที่ทางพ่อค้าแม่ค้าได้โอนเป็นรายเดือนตามที่ผู้แอบอ้างมามามาบอกให้โอนไปเนี่ยนะครับเป็นการดำเนินการหลอกลวงเป็นการดำเนินการกรรโชกทรัพย์อย่างนี้หรือไม่นะครับก็คงจะต้องติดตามในข้อกฎหมายต่อไป
การดำเนินการตรวจสอบฉลากสินค้าตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การตรวจสอบฉลากสินค้าของพนักงานเจ้าหน้าที่จะมีการแสดงบัตรประจำตัวและมีเอกสารบันทึกการตรวจสอบให้ผู้ประกอบธุรกิจลงลายมือชื่อรับทราบผลการตรวจสอบหากพบว่าผู้ประกอบธุรกิจจำหน่ายสินค้าที่ไม่มีการจัดทำฉลากหรือจัดทำฉลากไม่ถูกต้องจะตักเตือนและมีหนังสือแจ้งให้ชี้แจงข้อเท็จจริงที่สคบ และการดำเนินการตรวจในครั้งที่สองหากพบว่าผู้ประกอบธุรกิจยังไม่มีการแก้ไขฉลากสินค้าที่วางจำหน่ายให้ถูกต้องจะเสนอเรื่องให้คณะกรรมการว่าด้วยฉลากนำเสนอต่อคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบปรับโดยจะไม่มีการเปรียบเทียบปรับหรือเรียกค่าใช้จ่ายใดๆกับผู้ประกอบธุรกิจณสถานที่ประกอบการ ดังนั้นหากบุคคลใดแอบอ้างขอตรวจสอบฉลากสินค้าณสถานที่ประกอบการให้ผู้ประกอบธุรกิจขอดูบัตรพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกครั้งและหากพบการกระทำผิดที่มีลักษณะเป็นการเรียกรับเงินหรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สคบให้ผู้ประกอบธุรกิจเก็บหลักฐานเป็นคลิปภาพถ่ายและแจ้งข้อมูลให้กับเลขาธิการสคบโดยตรงที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ห้า หรือสายด่วนสคบหนึ่งหนึ่งหกหก ตะวันโคตรมงคุณถ่ายภาพณัฐวีรนุชกิติพรทีมข่าว K-Station รายงาน
ค่ะสภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้นะคะทางตอนบนของภาคอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะสภาพอากาศเช่นนี้นะคะเกษตรกรต้องเตรียมความพร้อมอย่างไรติดตามกับเกษตรพยากรณ์ค่ะ
สภาพอากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้ ทางตอนบนของภาคอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนทางตอนล่างของภาคอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สัปดาห์นี้จะมีฝนบางแห่งถึงเป็นแห่งๆ เกษตรกรควรหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้ง สำหรับอุณหภูมิที่ลดลงในช่วงนี้ เกษตรกรควรรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ป้องกันการเจ็บป่วย ในระยะนี้สภาพอากาศแห้งกับมีลมแรง ผู้ที่จุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ตนเองและสัตว์เลี้ยง ควรดับให้สนิททุกครั้งหลังเลิกใช้งาน เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัยสำหรับบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ เกษตรกรควรระวังความเสียหายที่จะเกิดกับพืชผลทางการเกษตร ช่วงนี้เป็นฤดูหนาว มีความชื้นต่ำ มีอุณหภูมิที่ไม่ปกติ เกษตรกรผู้ปลูกอ้อยควรเฝ้าระวังการระบาดของโรคกลิ่นสับปะรด สาเหตุเกิดจากเชื้อราที่จะเข้าไปทำลายท่อนพันธุ์ตั้งแต่แรกปลูก โดยจะเข้าทางบริเวณรอยตัดทางท่อนพันธุ์แล้วลุกลามไปยังภายในเนื้ออ้อย ทำให้เกิดอาการเน่า และเปลี่ยนสีเป็นสีแดง มีกลิ่นเหมือนสับปะรดบูดเน่า จากนั้นอ้อยก็จะเน่ากลวงเป็นโพรงสีดำ ท่อนพันธุ์จะเน่าตายก่อนงอก หรือหน่อไม้ที่แตกขึ้นมาก็จะแห้งตายจากปลายยอด และเมื่อขุดดูรากจะพบว่าท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคนี้มีรากน้อย หน่อใหม่ที่งอกขึ้นมาจะตาย การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีแคระแกร็น นอกจากนี้เชื้อรายังสามารถทำลายอ้อยที่เจริญเติบโตได้อีก ถ้าหากลำอ้อยมีรอยแผลจากการกัดทำลายของแมลง หรือหนู หรืออ่อนแอจากการขาดน้ำ การเข้าทำลายก็จะง่ายยิ่งขึ้น และโรคกลิ่นสับปะรดสามารถอยู่ข้ามฤดูได้ในท่อนพันธุ์อ้อยที่เป็นโรค อีกทั้งสามารถติดมากับดิน หรือติดมากับท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคได้อีกด้วย ดังนั้นก่อนนำอ้อยไปปลูกเกษตรกรควรใช้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์มีความต้านทานโรค และควรปรับปรุงดินโดยการไถกลบฟาง เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน นอกจากนี้การปลูกพืชที่นำมาทำเป็นปุ๋ยพืชสด หรือปลูกพืชหมุนเวียน ก็จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ และในระหว่างการปลูกพืชไม่ควรปลูกอ้อยซ้ำที่เดิม ปรับดินด้วยปูนขาว กากพืช ปุ๋ยคอกเพื่อให้ดินมีสภาพความเป็นกรดอ่อน สำหรับการป้องกันกำจัดโรคเน่ากลิ่นสับปะรด ในกรณีที่แปลงเกิดโรคระบาดจนทั่วทั้งแปลง ให้ขุดต้นที่เป็นโรคออกมาทำลาย หรือเผาทิ้งทันที ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกควรหมั่นดูแลอ้อยของตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีออกสู่ตลาด และตรงตามความต้องการของตลาด เป็นห่วงทุกปัญหาของเกษตรกรไทยกับเกษตรพยากรณ์
ค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะกับที่นี่ K-Station ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคูโบต้าค่ะ แล้วก็ เอ็ม ที ไอ นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนและทีมข่าว K-Station ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ